สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่สงวนศักดิ์ครับ พามาดูรถ คันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะช่าง โรโบคอปบ่ โรโบคอป สองร้อยสี่สิบครับ คอมมันเร็ว คันนี้น่าจะไป สารคามนะครับ สารคาม โอ้โห สวยมากเลยลาย ถ้าไปเขตนู้นเขาชอบทำลายเนาะ ดูภายในหน่อยสิ โอ้โห สวยมากเลยครับ อู่สงวนศักดิ์ครับ ต่ออยู่อู่สงวนศักดิ์ ภายในสวยมากเลย โอ้ ใหญ่มาก โอ้เฮียศักดิ์มาแล้ว คัสซีเลี่ยมเลย ตัวนี้เป็นกระบะมิเนียมครับ นี่ครับ รถคันนี้ เอ้ย เอ้า ไอ้นี่อันนี้มันปิดทึบเลยตัวนี้ ฝาข้างนี่ อ๋อ อุ้ย เอาไปวิ่งอะไรเนี่ย ฝาข้าง เอาออกไม่ได้นะครับ ปิดทึบยาวเลย โอ้ย ตายสิ เอาไปวิ่งงานเหมาโดยเฉพาะเลยเนี่ย แบบเนี้ย ช่างอันนี้ถอดฝาข้างไม่ได้เลยเนาะ โอ้ ผมนึกว่ายกข้างออกได้ ไม่ได้ครับ ตายตัวเลยนี่ มิดเลย นี่ครับ โอ้โห โหดมาก แบบนี้ไม่ต้องห่วงครับ เบรกดินเต็มๆ <laughs> เอาไปวิ่งอะไรเนาะนี่ สงสัยไปวิ่งหินวิ่งทรายแน่นอนเลย ท้ายนี่หนาปึกเลยครับ โอ้โห สงสัยไปวิ่งหินครับ วิ่งหินวิ่งทราย ถ้าเอาไปวิ่งดินนี่โหยแบกอย่างเดียวเลยเนี่ย วิ่งงานเหมาสบายเลยนะเนี่ย โอ้พ่นแลกเกอร์แล้วเงาเลี่ยมเลย อู้เครื่องไหมเบิ้งเครื่องวะ อ๋อตัวระบบไฟครับ กันชนหน้า เฮ้ย ติดเครื่องแล้ว อันนี้เขาเอาไปวิ่งอะไร วิ่งหินบ่ โอ้ยไปวิ่งดินแบกด้วยนี่ เนาะ ปูไหมครับช่าง ปูไหมปูไหม ไม่ได้ทำหรอ อู้เสียงนิ่มมากเลย โอ้ ไหนลองเหยียบคันเร่งดูหน่อยสิ โอ้ เสียงนิ่มมากเลยครับ อู้ หาเว้ยตัดแรงเลยวะ <laughs> โอ้ลมแม่งตัดโคตรแรงเลยครับ อู้ นี่ปลายท่อเนี่ย ฮู้ฮู้ฮู้ อู้ เดี๋ยวเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งฮีโน่เมกาครับ ไหนดูเครื่องก่อน สงสัยช่างจะยกหัวแล้ว เอา โอ้จะขับครับ ไปทางไหนนี่ เขามาเอาวันไหนช่าง เอาวันไหน ช่างบอกไม่รู้ครับ จกนาซาครับหลังเต่าครับ รุ่นใหม่ สองร้อยสี่สิบคันนี้ เครื่องคอมมันเร็ว เสียงนิ่มมากเลยครับ โอ้ นิ่มมากเลย นิ่มมากเลยครับ โอ้เสร็จแล้วเอาไปจอดตรงนั้นครับ เอาไปจอดคู่กับฮีโน่ ไปเดี๋ยว พาไปดูฮีโน่กัน พบกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม